ในการทำงานของโปรแกรมอาจจะต้องมีการดำเนินการกับข้อมูลต่างๆ อย่างเช่น ตัวเลข ข้อความ หรือค่าจริงเท็จ ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลที่รับมาจากผู้ใช้งาน หรือเป็นข้อมูลที่ถูกกำหนดขึ้นในโปรแกรมเอง ดังนั้นจึงต้องมีตัวแปรที่นำมาใช้ในการเก็บค่าข้อมูลต่างๆ โดยใช้ในการดำเนินการของโปรแกรม เรามาดูกันนะคะว่าตัวแปรและชนิดข้อมูลต่างๆ มีรายละเอียดอย่างไรกันบ้างค่ะ ตัวแปรจะถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการอ้างอิงถึงตำแหน่งของหน่วยความจำที่ใช้ในการเก็บข้อมูล โดยก่อนที่จะกำหนดค่าให้กับตัวแปรหรือใช้งานตัวแปรนั้นๆ จะต้องมีการประกาศตัวแปรขึ้นมาก่อนเสมอ และเมื่อมีการกำหนดค่าให้กับตัวแปรนั้นแล้ว ก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงค่าตัวแปรนั้นได้อีกนะคะ คุณสมบัติของตัวแปรมีดังนี้ค่ะ Identifier คือมีชื่อสำหรับใช้ในการอ้างอิง Data Type คือมีชนิดข้อมูล Lifetime คือมีช่วงชีวิต และ Scope คือมีขอบเขตที่สามารถถูกอ้างอิงได้ โดยรายละเอียดของคุณสมบัติเหล่านี้จะอธิบายไปพร้อมกับในเนื้อหาที่เรียนนะคะ ในการสร้างชื่อตัวแปรนั้น ควรจะตั้งชื่อให้สื่อความหมาย เพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจว่าตัวแปรนั้นสร้างขึ้นมาเพื่อไว้ใช้เก็บค่าอะไรค่ะ ซึ่งจะมีกฎเกณฑ์ที่ใช้ในการตั้งชื่อตัวแปรดังนี้ค่ะ ตัวอักษรแรกของชื่อตัวแปรจะต้องเป็น A ถึง Z ตัวพิมพ์เล็ก A ถึง Z ตัวพิมพ์ใหญ่ หรือเครื่องหมาย underscore หรือเครื่องหมาย dollar sign ได้เท่านั้นค่ะ โดยห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะคะ ตัวอักษรถัดจากตัวแรกของชื่อตัวแปร จะต้องเป็น A ถึง Z ตัวพิมพ์เล็ก A ถึง Z ตัวพิมพ์ใหญ่ เครื่องหมาย dollar sign เครื่องหมาย underscore หรือตัวเลขก็ได้ค่ะ ห้ามมีช่องว่างหรือตัวอักษรอื่นๆ จากที่กล่าวมานะคะ ชื่อตัวแปรจะเป็นแบบ case sensitive ค่ะ คือตัวอักษรพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กจะถือว่าแตกต่างกันค่ะ ชื่อตัวแปรจะต้องไม่ซ้ำกับคีย์เวิร์ดหรือคำสงวนเหล่านี้ด้วยนะคะ คีย์เวิร์ดจะมีอยู่หลายคำด้วยกันนะคะ แต่ผู้เรียนไม่ต้องกังวลว่าจะจำไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อเขียนโปรแกรมไปสักระยะหนึ่งแล้ว เราก็จะคุ้นเคยกับคีย์เวิร์ดเหล่านี้เองค่ะ เพราะจะเป็นคำที่ใช้สำหรับคำสั่งต่างๆ หรือใช้สำหรับในการกำหนดชนิดข้อมูลค่ะ อย่างเช่น คำว่า class ก็จะเป็นคำสั่งที่ใช้ในการสร้าง class ค่ะ คำว่า public static void คุ้นๆไหมคะ เป็นคีย์เวิร์ดที่นำมาใช้ในการสร้าง method main ไงคะ คำว่า boolean byte char double float int long short ก็เป็นคีย์เวิร์ดที่ใช้ในการกำหนดชนิดข้อมูลให้กับตัวแปรไงคะ ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะจำคีย์เวิร์ดเหล่านี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆ คุ้นเคยไปเองค่ะ นอกจากนี้จะมีข้อตกลงในการตั้งชื่อตัวแปรทั่วไปด้วยค่ะ แต่หากไม่ทำก็ไม่ผิดนะคะ แต่มีข้อตกลงไว้เพื่อจะทำให้เกิดความเข้าใจในรูปแบบเดียวกันค่ะ โดยจะใช้ตัวอักษรพิมพ์เล็กเป็นตัวอักษรแรกของชื่อตัวแปร และหากชื่อตัวแปรนั้นประกอบด้วยคำหลายคำ ให้แต่ละคำเขียนติดกัน ไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ และให้คำต่อไปใช้ตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้นคำค่ะ หรือสามารถใช้เครื่องหมาย underscore มาคั่นในแต่ละคำแทนได้นะคะ เช่นชื่อเหล่านี้ประกอบด้วยคำหลายคำ สามารถตั้งชื่อได้ดังนี้ค่ะ เช่น ตัวอย่างชื่อตัวแปรแรก day หนึ่ง ซึ่งจะเป็นชื่อที่ประกอบด้วยคำตัวอักษรและมีตัวเลขต่อท้าย ให้พิมพ์ติดกันแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเว้นวรรคนะคะ ตัวอย่างชื่อตัวแปรที่สองคือ product price เป็นชื่อที่ประกอบด้วยสองคำ ให้พิมพ์ติดกันแบบนี้ได้เลยนะคะ และเพื่อให้อ่านได้ง่ายขึ้น ตัวแรกของคำที่สองให้ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่แบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวอย่างชื่อตัวแปรที่สามคือ student score list เป็นชื่อที่ประกอบด้วยสามคำ สามารถใช้เครื่องหมาย underscore มาคั่นแต่ละคำแบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อให้อ่านได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ซึ่งข้อตกลงนี้จะถูกนำไปใช้ในการตั้งชื่ออื่นๆ เช่นกันค่ะ เช่น ชื่อ Method และชื่อ Package โดยจะใช้ตัวอักษรพิมพ์เล็กเป็นตัวอักษรแรกของชื่อค่ะ ส่วนชื่อ Class จะใช้ตัวอักษรพิมพ์ใหญ่เป็นตัวแรกของชื่อแทนค่ะ ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์ชื่อตัวแปรเหล่านี้กันดูนะคะ ว่าการตั้งชื่อตัวแปรแบบนี้ไม่ถูกต้องเพราะอะไรคะ
Okay.
Last name ไม่ถูกต้องเพราะอะไรคะ
Huh?
เพราะมีการเว้นวรรคไงคะ Last ขีด name ไม่ถูกต้องเพราะอะไรคะ เพราะมีเครื่องหมายขีดไฮเฟนซึ่งเป็นตัวอักษรที่ไม่สามารถใช้ได้ค่ะ เลขสอง day ไม่ถูกต้องเพราะอะไรคะ เพราะห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลขค่ะ Byte ไม่ถูกต้องเพราะอะไรคะ เพราะเป็นคำคีย์เวิร์ดไงคะ คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างละเอียดสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเป็นเนื้อหาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้แน่นอนค่ะ ดูคลิปวิดีโอนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ คลิปหน้าจะมีเนื้อหาที่น่าสนใจ ห้ามพลาดนะคะ
พี่เอฟและน้องเคฟ
สองป่วนชวนเขียนโปรแกรม ทำไมพี่เอฟถึงชื่อเอฟครับ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ พ่อพี่ตั้งให้ครับ แล้วทำไมเคฟถึงชื่อเคฟล่ะ
เคฟก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เคฟรู้แต่ว่า ถ้าสาวๆหิวก็กินเคฟได้นะครับ